ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเพชรจ้านะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกม Island Survival นะครับ วันนี้ครับผมก็แคสที่ตลาดนะครับ ก็อาจจะมีเสียงตุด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 แล้วก็อาจจะพูดเบานะครับ เพราะว่าตอนนี้ครับแม่ผมอาม่าก็ทำงานอยู่เนาะ ครับ ผมก็ได้สร้างตัวเองไปแล้วฮะ ผมก็ลองเล่นมาเยอะแล้วล่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันสนุกดีก็เลยเอามาแคสเลยแล้วกันนะ นี่ฮะ เราสามารถแต่งตัวละครได้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิง แต่ผมจะเป็นเพศชายแล้วกัน หนวดนะครับ ผมก็จะเอาเป็นแบบนี้ แล้วก็ทรงผม ผมก็จะเอาอันนี้นะฮะ สีเหรอครับ สีผมเอาสีนี้ฮะ สีตัวเราต้องทึบๆหน่อยฮะ ประมาณนี้ฮะ โอเค ไปเลยฮะ ผมก็รู้หลักการในการเล่นนะครับ เนื่องจากไปศึกษามาเยอะอยู่นะคะ ไม่ได้ศึกษาครับเล่นเองนี่แหละค่ะ ไปเลยครับ จัดไป เคียงเรียดวอล Petja Castertv เรียบร้อยวอลเนม เฮ้ย ห้ามเอาชื่อซ้ำด้วยค่ะ กดขึ้นเล่นเลย ครับ เราต้อง escape นะครับ ออกจากเรือลำนี้ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะ เรือลำนี้กำลังจะจม นี่ครับ ผมก็ไปทดลองเล่นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ เป็นเกมแนวกดอะ กดมันก็จะเดินตามเห็นไหม เห็นไหม นะฮะ ก็ไอ้พวกนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ นี่ฮะ มีได้ถ่านเราต้องลากมันนะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นเหล็กเป็นทองนะฮะ แต่ผมไม่มี pickaxe ไง เออ ถ้าเกิดผมมี pickaxe ก็ว่าไปอย่าง นะครับ มีหลอดเลือด มีอะไร ห้ามโดนไฟ โอ้ย ผมลืม นี่ ทุ่งถ่านอยู่ในนี้ อาหารมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ ซีดก็สามารถปลูกโดยไม่มีน้ำได้ โคตรงงอะ โอเคครับ ข้างหน้านี่ครับ ก็จะมีเป็นดาบเนาะ นี่ได้ดาบมาแล้ว เราสามารถสู้ต้องฆ่าซอมบี้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยสองตัว โอเคเราขึ้นมาแล้วนะฮะ ขึ้นมาแล้วก็ต้องฆ่า เนี่ยฮะ มันจะ อือหือโคตรแรงฮะ เอ้ย ลบลบ อือหือ มันตายแล้วฮะ เออ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นไม้ธรรมดานะฮะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ พวกนี้เป็นเตียงขอได้ไหม โอ๊ย ไปทุบของเขาอีก โอเคครับ พวกนี้ก็น่าจะเป็นเตียงมั้ง ไม่ค่อยแน่ใจฮะ แต่ว่ารู้แต่ว่าเขาให้ไปตรงนี้ครับ โอเคฮะ เราต้องเอาแอคปะ ใช่ไหม โอ้โห เล่นตั้งนานไม่เคยมาทุบแถวนี้เลย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ของฮะ นี่เราได้แอคมาแล้ว Go to escape นะฮะ นี่ก็มีเป็นหนังสือตรงนี้ครับมันก็จะบอกว่าให้เราทำอะไร นะฮะเราก็ต้องไปที่เรือลำเล็กนะฮะโอ้ my god อืม อืมอืมยักษ์มาถล่มอืมอืมโอเคฮะ quest สำเร็จหนึ่งอันฮะ นี่ฮะแอคมันต้องทำลายตรงนี้ฮะ ทำลายไม่พอฮะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ฮะต้องไปที่เรือลำนี้ฮะ เอ้ยต้องเป็นมือเปล่าก่อนโอเคฮะพอมาเสร็จปุ๊บเราก็จะมา โผล่ที่เกาะโง่ๆนะคะเกาะหนึ่งตอนที่มืดนะฮะ โอเคเริ่มเช้าแล้วฮะ นะครับผมก็จะสร้างบ้านแถวนี้นะครับเนื่องจากผมเคยสร้างบ้านแถวนี้ไงเออมันอยู่ใกล้เรือดิ โอเคฮะ เขาให้เราตัดไม้นะครับให้ได้ประมาณสิบหกมั้ง จำไม่ได้นะคะ ใครชอบอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเกม Survival นะครับใครมีเกมไหนที่ แนะนำนะฮะก็บอกกันมาด้วยนะฮะเกมนี้นะครับก็เวลาคุณจะวางสิ่งของหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะคุณกดปุ่มจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพอคุณกดค้างไปที่สีเขียวๆฮะมันก็จะวางให้เราฮะนี่ฮะดูฮะ ก็จะวางของฮะโอเคฮะจนกว่าของเราจะหมดเนาะ เออ โอเคฮะแล้วถ้าเกิดเรากดที่รูปตัวของเรานะตรงนี้ฮะ นี่มันก็จะดูในตัวเราแล้วก็จะมีการ craft นะครับเขาบอกให้ craft โต๊ะ craft นะครับนี่ครับบัญชีบอกแล้วเนี่ยฮะ โอเค craft มาหนึ่งอันฮะ ดูในตัวเราฮะมันก็จะมีตรงนี้โอเค แล้วเราก็จะวางโต๊ะ craft ไปตรงนี้โอเคฮะสลามตัวนี้นะคะจะไม่ทำอะไรเรานะคะถ้าเกิดเราไปทำมันมันก็จะทำเราฮะ ต่อไปก็คือทำ pickaxe แล้วก็ทำที่สร้างบ้านฮะ ขั้นแรกค่ะทำ pickaxe ก่อนนะ ไปสร้างบ้านก่อนดีกว่าปึ๊บ ก็ pickaxe อันนี้ฮะ ชิป ต่อไปทำ torch ฮะ โอ้โห ให้ไปขุด coal กับ stone ด้วย แป๊บนึงดิ go to the cave นะครับ cave ก็ อารมณ์แบบว่า ลงถ้ำอะฮะผมรู้โอเค มีแต่คนตะโกน หลายอย่างเลยฮะ ก็ขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวนนะครับเนื่องจากผมแค่ที่ตลาดนะฮะ ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่า pickaxe หายไปไหน ชึบ ชึบ โอเคฮะ อันนี้ก็จะมีค่าหิวฮะ ก็กินไปปุ๊บจะเป็นสี เออสีเงินฮะ ถ้าเกิดมันเป็นสี ธรรมดาก็กดได้เลยฮะ โอเคนะฮะ go to the cave ฮะ นั่นก็คือ ไปหาถ้ำฮะ บนเกาะแห่งนี้ฮะ จะมีถ้ำหลายอย่างเลยครับ เฮ้ย ผมไม่เคยเจอบ้านหลังนี้ เฮ้ย เอาจริงดิ เนี่ยฮะ ก็จะมีพวกแบบ มีถัง อ๋อ แปลว่ามันจะ random map ผมก็นึกว่ามันจะไม่ random นะ ก็นึกว่ามันจะเหมือนกันทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไม่เป็นไรครับแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะ มากันแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้เกมหลุดนะฮะ อืม go to the cave นะครับ คุณก็ต้องไปหา โอ้ my god ตาย โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็ วันนี้เดี๋ยวค่อย part หน้าแล้วกันลงเหมืองก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ